แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ
สวัสดีครับผมนายคุณขาวหนูวันนี้จะมาประกาศข่าวเรื่องเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับโดยที่เงินดิจิตอลนี้เป็นนโยบายของคุณเศรษฐานะครับแน่นอนว่าเรามาเริ่มที่ เงินดิจิตอลนี้จะแจกคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปเฉพาะเงินเดือนที่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท มีงาน <laughs> มีเงินฝากรวมการทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทใช้เงินฝากแอปเป๋าตังร้านค้าหรือผู้ใช้ต้องลงทะเบียน ซื้อได้เฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคใช้แบบออนไลน์จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แต่มันซื้อเพชรหรือทองไม่ได้นะครับ เริ่มที่ เดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดถึงเดือนเมษายนปีเจ็ดสิบนะครับ
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเงื่อนไข เกี่ยวกับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท มีดังนี้นะครับ ประชาชนจะสามารถซื้อสินค้าบริการที่เป็นเครื่องอุปโภค บริโภคหรือเครื่องดื่มได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถนำไปซื้อบัตรกำนัล บัตรเงินสด หรือทองคำแท่ง เพชร อัญมณี
ขอชี้แจงให้ชัดเจนอีกทีนะคะ ว่าสามารถซื้อสินค้าเนี่ยได้ทุกร้านค้าเลยโดยไม่จำกัดแค่ว่าจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในภาษี และไม่ต้องจดแวตด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วย ร้านรถเข็นอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถซื้อสินค้าได้ แต่ต้องมีการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่ะ โดยต้องรับสิทธิ์โดยการที่จะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีค่ะ คิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับนโยบายข้างต้นที่เราได้กล่าวมา
ค่ะคนที่อายุ สิบหก ปีนะคะ ก็สามารถมี เงินใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็สามารถนำมา ซื้อของทำเป็นรายได้ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายอ่ามีรายได้เกิดการหมุนเวียนค่ะอ่าสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ใช้ก็แบบมีตังค์ใช้อะไรแบบนี้ แล้วก็อ่าสะดวกในการ ใช้งานเพราะว่าไม่ได้พกพาค่ะ
ข้อยบ่เห็นด้วยกับการที่ว่ามันสิให้มีระยะทางแค่สี่กิโล ถ้าว่าคันออกไปข้างนอกไกลไกลกว่าสี่กิโลล่ะสิเฮ็ดจั่งใด
มันก็ดีกว่าที่เขาไม่ให้ไหมล่ะคะเขามีให้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว แบบถ้าเราแบบว่าจะไปซื้อแล้วไม่มีของที่เราต้องการใช่ไหม แล้วก็แบบ อย่างน้อยเราก็ซื้ออย่างอื่นได้ดีกว่าที่เราไม่ได้ ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยไหมคะ
ถ้าสมมุติถ้าในพื้นที่เรามันไม่มีของที่เราต้องการที่จะซื้อใช่ไหม แล้วทีเนี้ยแมนซื้ออะไร แล้วทีนี้สำหรับเด็กใช่ไหม เด็กที่เรียนอยู่ต่างถิ่นอ่ะ คุณจะซื้ออยู่ที่ไหน คุณจะกลับบ้านทุกวันมันไม่ได้
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่